มาดูเรื่องนี้ แท็กซี่กร่าง
อา
เอ่อครั้งวันก่อนก็เพิ่งเจอตุ๊กตุ๊กกร่างใช่ไหม จำได้ใช่ไหม
อาใช่ค่ะจำได้
ที่โชว์ปืนอ่ะ แล้วก็ปาดป้าบเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถึงคิวของแท็กซี่สิ เป็นประเด็นซึ่งมีการโพสต์เหตุการณ์ถูกแท็กซี่กร่างจะขอเบียดเข้าเส้นทึบแต่เบียดเข้าไม่ได้ไม่พอใจ เลยขับเที่ยงข้างรถของ
ขับ
ผู้เสียหาย รถกระจกลงด่าท้าตีท้าต่อย พร้อมกับโชว์สนับมือ
เออ นี่ค่ะ อ่า คุณผู้ชมลองดูคลิปกันก่อนนะคะ
นี่ อิจฉาไหมอ่ะ เต็มเซ็ตเลย ใช่ไหม อ่าตูนอันนี้อีกใช่ไหมขนม
คือรถคันเกิดเหตุเนี่ยฟังข่าวพี่ยุทธอยู่พอดีคาดว่าเปิดอยู่เนี่ยได้ยินเสียงอยู่อะค่ะ
เอาเหรอ ไหน
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
นี่ อิจฉาไหมอ่ะ
เห็นไหมเสียงพี่ยุทธค่ะ
เต็มเซ็ตเลย ใช่ไหมอ่าตูนอันนี้อีกใช่ไหม
คาดว่าน้องหมีเนยตอนที่น้องหมีเนยมาค่ะคงเปิดดูอยู่
ขนม อ๋อ
แล้วก็เกิดกรณีนี้ขึ้นเห็นไหมคะคุณผู้ชมจะเห็นคนขับแท็กซี่หันมาต่อว่าแล้วที่เขาหยิบขึ้นมาโชว์นั่นคือสนับมือ
อืม
เหตุการณ์เกิด สามสิบ มิถุนายนประมาณบ่ายโมงสามห้าสิบสองนาทีเกือบเกือบบ่ายสองอะค่ะ
อืม
ถนนรัชดาภิเษกนี้นี่เองนะคะแยกศูนย์วัฒนธรรมหน้าศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา
อืม
เป็นแท็กซี่สีส้มแล้วด้านข้างรถเนี่ยติดชื่อสหกรณ์แท็กซี่แห่งหนึ่งอยู่ย่านฝั่งธนบุรี
อืม แล้ว
นักข่าวก็ติดต่ออู่รถแท็กซี่คันนี้ค่ะ ไม่ได้อนุญาตให้ไปสัมภาษณ์ที่อู่นะคะแต่ให้ข้อมูลบอกว่าสน.ห้วยขวางโทรมาประสานงานกับทางอู่แล้วทางอู่ก็ได้สั่งให้ลูกน้องเร่งติดต่อตัวแท็กซี่คนก่อเหตุให้เร็วที่สุดให้มาให้ข้อมูลและจะเอาตัวส่งตำรวจดำเนินคดีต่อ
แต่ยังติดต่อไม่ได้ณเวลานั้น
แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยถูกร้องเรียนเขาก็ไม่เคยมีเรื่องกับผู้โดยสารนะเขาขับแท็กซี่อยู่ที่อู่เนี่ยได้มาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
อืม อืม
แล้วก็คนขับแท็กซี่เนี่ยลักษณะคือขับประจำรถคันเดียวเลยคือคันนี้แหละ
อืม
นานๆทีเขาถึงจะเอารถมาซ่อมบำรุงที่อู่เขาขับเข้ามาที่อู่ล่าสุดคือสองอาทิตย์ที่แล้ว
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นจนกระทั่งมาเกิดเหตุเนี่ยยังไม่เคยเข้ามาที่อู่อีกเลย
อืม
ก็บอกกับนักข่าวของเราว่าเดี๋ยวรอติดต่อรอพูดคุยกับคนขับแท็กซี่คนนี้ก่อนอยากจะรู้ข้อเท็จจริงแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาต่อว่าจะอนุญาตให้คนขับแท็กซี่คนนี้ยังขับรถที่อู่ต่อไปได้หรือไม่
อืม อืม
ทีนี้นักข่าวก็เลยไปติดต่อทางฝั่งของผู้เสียหายอะค่ะก็คือเจ้าของคลิปอะค่ะติดต่อไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ได้ข้อมูลจากทางผู้กำกับนะคะว่าคดีนี้จริงๆยังไม่ได้มีใครมาแจ้งความนะคะ
อืม อืม
เบื้องต้นผู้เสียหายเนี่ยมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้คือมันช่วงค่ำค่ะ
ผู้ก่อเหตุมาพบตำรวจแล้วเหรอ
เห็นว่ามีการแจ้งให้มาพบตำรวจและมาแล้ว
อืม
ตั้งแต่ช่วงสาย
ค้นรถพบสนับมือ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งแล้วก็ตรวจสารเสพติดในร่างกายคนขับแท็กซี่แล้วไม่พบค่ะ
เอาแล้วแล้วแท็กซี่ให้อาการว่ายังไง
บอกขับรถปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมากระทบกระทั่งกันมาตลอดเส้นเลยรัชดาภิเษกเนี่ยค่ะ
อืม อืมอืม
จนกระทั่งมาเกิดเหตุตามคลิปคือแยกเดอะสตรีท
อืม
แล้วผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าผมทำผิดจริงแต่อ้างว่าทางฝั่งของผู้โดยสารอ่ะผู้เสียหายอะค่ะฝั่งของคนถ่ายคลิปอะเป็นคนขับรถปาดหน้าเขาก่อน
อืม อืม
เขาก็เลยเกิดอารมณ์ร้อนแล้วก็ชูสนับมือขึ้นมาเพื่อจะขู่
ขับแท็กซี่พกสนับมือทำไม
เขาบอกมันไม่ใช่ของผมนะพอดีผู้โดยสารทำตกเอาไว้ในรถ
อืม
มีผู้โดยสารทำตกไว้ในรถ
อืม
ขนม โอ้โห เราใช้กุ้งฝอยตกปลากระพง
อ่ะ
ขับตามเข้าไปแล้วผมก็ลูกกระจกข้างซ้ายลงผมก็ถามเขาว่า พี่ครับทำไมพี่ขับรถแบบนี้ล่ะครับมันไม่เหมาะสมนะเข้าใจว่าเขาผิดช่องทางแหละพอครั้งที่สองเขาก็เขาก็ปาดเข้ามาอีกเขาติดรถคันหน้าเขาไปไม่ได้ปาดเข้ามาอีกเขาก็แตะเบรกอีกเอ้าทีนี้มันสองครั้งแล้วเกือบจะชนตูดเขา แล้วเขารีบเหยียบหนีผมเอาผมผมก็ขับตามเขาไปแล้วผมก็ลูกกระจกข้างซ้ายลงผมก็ถามเขาว่าพี่ครับทำไมพี่ขับรถแบบนี้ล่ะครับมันไม่เหมาะสมนะมันไม่สมควรนะพี่สองครั้งแล้วนะผมทำนี้สองครั้งเนี่ย แล้วเขาก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปผม
ครับพี่
ผมก็เอาเอาสนับมือที่ผมเจอมาเนี่ยผมก็ชูขึ้นมาผมนี่ไง นี่ไงถ่ายคลิปเหรอนี่ไงผมพูดคำนี้ผมไม่ได้พูดคำว่าผมจะทำร้ายเขาหรือแต่อย่างใดพี่
ครับ
และก็ผมก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ ก็คือพวกไม้เบสบอลหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่เขากล่าวมาแต่แต่อย่างใดก็คือว่าอยากจะขอโทษคู่กรณีด้วยนะครับที่ผมทำไม่ดีแล้วก็ขอโทษทุกๆคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่นะณตอนนี้
อืมอ่ะท่านผู้ชม คือ บนท้องถนนเนี่ยมันพร้อมจะมีเรื่องลุกลามนะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย ปาดแล้วยังไง บางทีเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกครั้งแรกอะ ใช่ไหมมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมบางทีพี่ขับบางทีก็ไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ
เอาวันก่อนตรงนี้อีก
ตรงไหนคะ
ก็จะโดนปาดเหมือนกันไอ้ตรงแยกกล้วยน้ำไทยเนี่ย
อืม
วันอาทิตย์ใช่ไหม
หมายถึงพี่ยุทธโดนเขาปาด
เออปาดเข้ามาแบบ เออบางทีถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้แต่จริงๆแล้วควบคุมได้ เออคือไอ้ตรงที่ไอ้ตรงแยกกล้วยน้ำไทยน้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ที่จะเลี้ยวขวา ค่อยเลี้ยวสองเลน
ค่ะ
ค่อยเลี้ยวขวาสองเลนที่เป็นไฟแดงอ่ะ ไอ้ท่านี้คนนี้อาจจะไม่คุ้นทางพี่ก็ไปบังเอิญไปคันแรก แล้วมันกงไปทับไอ้สัญญาณที่พื้นนะว่ามันเป็นช่องเลี้ยวขวา
อืม
คือเลี้ยวขวาได้สองเลนที่ใจเลี้ยวไปนึกออกใช่ไหม พยายามจะนึกนะเออเผื่อดูอยู่ เขามองหน้าพี่พี่กลัวเขาถ่ายคลิป แล้วกลายไปโรคให้กูทำผิดเกือบจะลงไปเลื่อนรถแล้วก็มาถ่ายไอ้ตรงสัญญาณไว้ตรงนั้น คือมันเลี้ยวขวาสองเลน
อืม
อ่าถึงเวลากับอ่าคันนี้ขับมาเป็นสีขาว พอพอออกมาได้คงโมโหอ่ะ เหมือนไปขวางเขาจริงๆไง ออกมาปุ๊บ ขับมาไม่ไปเลยไง ปาดมางี้ลักษณะติดกระจกมืดเหมือนมองหน้าเลย
อืม
ใจตอนนั้นก็คือกูผิดอะไรวะ มันเลี้ยวขวาสองเลน
อื
เออ อะใครเคยไปจะรู้ใช่ไหม เออ
แล้วเขาเห็นพี่ยุทธป่ะคะ
ถ้าเขามีปืนนี่อาจจะไปแล้วนะ
แต่เขามองเข้ามาเห็นพี่ยุทธป่ะคะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจไง เออเนี่ยค้างไว้สักแป๊บหนึ่งเลย
เออ
คือ เนี่ยแล้วบางทีถ้ามันเกิดเรื่องมันก็จะซวยใช่ไหม
ฮ่า
เออ มันให้เลี้ยวขวาสองเลน และคือถ้าจริงๆจราจรก็เหมือนกัน ไอ้ที่มันเลี้ยวสองเลนเนี่ยคุณควรจะเปิดเขียวให้มันพร้อมๆกับทางตรง
อ๋อ
เพราะไอ้ทางเลี้ยวเนี่ยมันเปิดจังหวะช้ากว่ามันยังแดงอยู่ไอ้ทางตรงไปแล้ว
ค่ะ
นี่ คือแบบลักษณะพูดกันตรงๆคือคุกคามเลย
มองหันมามอง
ไม่เห็นไงมันปิดกระจกมืดแต่น้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม จอดงี้ไงรถมางี้ปุ๊บก็ คือตอนแรกก็บอกเอาอีกแล้วเว้ย วันหลังไม่เอาแล้ววันหลังกูจะ ไม่เป็นไรคือจังหวะมันต้องมาอย่างนี้แม่งก็พยายามจะชิดมันก็ขวางอยู่ดีเพราะมันเป็นทางหักเข้า มันก็จะขวางอยู่ดี เออลักษณะก็คือพอพ้นออกมาปุ๊บกลายไปเลยใช่ไหม
อืม
เกือบแล้ว หวาดเสียวไหม อืม อ้าว ไหน ท่านผู้ชมฮะ ยกกระยกกระจกแล้วชูนิ้ว อะไรไม่ได้ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น ผมเป็นคนขี้กลัว
ชูนิ้วยัง
เราไม่รู้ข้างนอกอาจจะมีสนับมือถูกไหม
หมายว่ามีปืนน่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ นี่
เดี๋ยวนี้โชว์ปืนกันเป็นว่าเล่น
พี่ยุทธห้อยพระอะไรครับแคล้วคลาด พระของพี่คือพระรอดพระหลบ ไม่รอดก็หลบอ่ะถ้าไม่หลบก็ไม่รอด คือเนี่ย
เราไม่แลก
จริงๆน้องใบนึกออกใช่ไหม
<laughs> นึกออกค่ะ
คือ เออ เอานึกดูสิ อ่ะบางคนบอกท่านผู้ชมบอกพี่ยุทธเปิดกระจก บ้าเขาไม่สนใจเราตอนนั้นอารมณ์มันโมโห เกิดมีไม้เบสบอลลงมาทำไง ฮะ
เราไม่เปิด
เออ
พระรอดคนไม่รอด คุณผู้ชมบอกกดกระจกแล้วก็ชูสองนิ้วบอกสู้ๆนะ
<laughs> จริงๆ เออ ไหน
ไบร์ทว่าเขาไม่เห็นแน่เลยว่าเป็นพี่ยุทธน่ะ
คือถ้าผมทำผิดเขาก็ไม่ควรจะมีสิทธิ์อ้างคือ คือผมเนี่ยใช้เช่นนี้ตลอด
ค่ะเขาคงไม่รู้ว่ามันใจสองเลน
จะไปขึ้นทางด่วนไปทางโน้นเพราะมันไปตรงพระโขนงรถมันติด
อืม
แล้วก็จะเลี่ยงไปทางนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันเลี้ยวขวาสองเลนผิดตรงไหน เกือบแล้ว โอ้โหไม่งั้น เมื่อวานนี้อาจจะไม่ได้มาจัดรายการนะ ไหน
ตรงไหนคะ แยกนี้เหรอคะพี่ยุทธ
ใช่ ใครที่ผ่านก็จะรู้มันเลี้ยวขวาได้สองเลน เพราะเลนหนึ่งมาเลนหักเข้าไปกันแล้วเขาให้อีกเลนหนึ่ง
อืม
ถนนมันเขียนที่พื้นถนนเลยเป็นลูกศรเลยว่าเลี้ยวขวา เออตรงแยกมันมีสี่เลน เอาเขาตีเส้นอย่างนี้ผมไปถูก เอานี่ เอาน้องไบร์ทมันน่ากลัวนะ
น่ากลัว น่ากลัวไบร์ทกลัว
คืออย่าไปนึกว่าเรื่องนี้พิยุทธตีโฟบ้า อีกนิดนึงนะ อ่ะเราเห็นข่าวอยู่ทุกวันบางทีถือไม้ลงมาใช่ไหมมึงลงมา
แล้วถ้าสมมุติว่าทางฝั่งเราก็ร้อนด้วยเนี่ยค่ะ มันก็จะด้วยกันเลยนะคะ
กลัวนะ ไหน ผิดตรงไฟจราจรไม่ปล่อยไฟเขียวพร้อมกัน มันก็แล้วแต่นะอย่างที่ว่าเนี่ยมันจะทำยังไง ใช่ไหม เออเนี่ยหลายที่ก็ไปเลี้ยวขวาสองเลนและข้างหลังไม่รู้ไง อาจจะไม่คุ้นชินหรือบางทีอาจจะรู้กูจะไปทางตรงมาขวางกูทำไม อาจังหวะผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเลยขับเพลินๆแล้วบางทีเนี่ยไอ้ข้างนี้มันติดแล้วนึกออกใช่ไหม เพราะมันจะเป็นทางอย่างเงี้ยเบี่ยงเข้าไปไงคือถ้ามาเนี่ยมันมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีเบี่ยงเข้าไปให้เลนหนึ่ง แล้วก็จะมีเลนที่มาตรงเนี่ยมันก็จะให้เลี้ยวสองเลน
ค่ะ
ไอ้ไม่ต้องเรื่องใหญ่ขนาดนั้นพอแล้ว พอเป็นกระแส มันจะหาภาพขนาดนั้น พอแล้วพี่พูดยกเป็นอุทาหรณ์ว่าบนถนนมันสุ่มเสี่ยงจะเกิดเรื่อง
อืม
ถนนที่เมืองไทยเนี่ย บังเอิญเพิ่งจะเกิด ในเลนมีลูกศรบอกถูกต้องในเลนมีลูกศรบอกแต่ข้างหลังมันไม่พอใจนี่บางนี้เลยภาพ จอดสักพักหนึ่งตอนนั้นใจตุบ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  นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
<laughs> ไหน แล้วเราไม่รู้เนี่ยข้างๆปืนจริงปืนปลอมก็ไม่รู้ นี่ไง อ้าม ให้กูไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหามาทำไม ตกลงขวาไหม นั่นไง อ่าถ้าบังเอิญท่านนั้นดูรายการอยู่ที่วันนั้นเนี่ย คนดูลูกศรมันขวาได้ตรงก็ได้เห็นไหม เนี่ยแล้วก็มาจอดไอ้ความจริงเองต้องเห็นมานะข้างหลังมันก็มีลูกศรนะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม มันเลี้ยวขวาได้เห็นไหมตรงช่องตรงกลางอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นไฟแดง แล้วมันเปิดไม่พร้อมกันไง
อืม
อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่เกินไปไหม เอ็งไปเอาภาพไปจากไหน อ๋อ Google Street View นี่ เห็นไหม พอพอยกเป็นตัวอย่างว่าเนี่ย คือถ้าอารมณ์ร้อนอีกนิดนึงเกิดพี่คนนั้นก็อารมณ์ร้อนนะ
ใช่ ถ้าร้อนกับร้อนมาเจอกันนะคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ แล้วบางที การไม่เปิดลงไป ไม่ได้แก้ปัญหานะ น้องไบร์ทเคยเห็นเหตุการณ์ไหม
เคยค่ะ
ไม่เปิดใช่ไหม
ลงมา ลงมา
ถีบหน้า
ใช่ แล้วก็ทุบ
ทำไง
แล้วก็ฟาด
ฮะมันจะเป็นภาพที่น่าอนาถมากเลยนอนจมกองเลือดอยู่ที่สี่แยกห้วยน้ำไทย น้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม แจ้งความก็ไม่กล้าแจ้งนะ มันจะเป็นภาพที่อนาถมากเลย จมกองเลือดอยู่ที่สี่แยกห้วยน้ำไทยอ่ะ
เออ
ฮะ
<chuckles> เออ
แบบนี้มีหลายจุดเห็นไหม ลูกศรเลี้ยวขวาเล็กไป
ป่านนี้เขาจะรู้แล้วยังอะคะ
ฮะ
ท่านนั้นเขาจะรู้ยังคะ
<laughs> อยากเห็นคลิปไม่มีอะไรอย่าไปซีเรียส แต่ผมกำลังจะยกตัวอย่างว่าเหตุการณ์บนท้องถนนก็พูดมาจากเรื่องอะไรนะเนี่ย
เรื่องแท็กซี่ที่ปาดหน้ากันน่ะ
อาที่ชูสนับไง
แล้วก็ชูสนับมืออะ
ชูสนับ ถูกไหม
ค่ะ
อ่าสนับมีผู้โดยสารทำตก
ไม่ใช่ของผมนะ ผู้โดยสารทำหล่นไว้
เออสนับถือเป็นอาวุธใช่ไหม
เป็น เป็นค่ะ
อืม
สนับมือเนี่ย
แล้วถ้าปลอดภัยนะใครก็ตามที่ขับรถ ใครมักจะมีความคิดว่ามีพวกนี้ไว้ป้องกันตัว
อุ๊ย อันตราย
ผมคิดในมุมกลับ จริงๆถ้าเราไม่มีเรามีโอกาสเราจะไม่มีโอกาสติดคุก
อืม
คือเรามี เราอาจจะชนะแต่เราติดคุก
อืม
เพราะอารมณ์มันขึ้นไง
อืม
พวกไม้เบสบอลอย่างเงี้ย น้องไบร์ทจะสังเกตคนจำนวนไม่น้อยพกไม้เบสบอลทั้งที่เล่นเบสบอลไม่เป็นเพราะบ้านเราไม่ได้เป็นเรื่องฮิตเบสบอล คือถ้าพกลูกฟุตบอลเข้าใจได้ไปเตะบอล พกไม้เบสบอลทำไม มีเหตุอะไร เล่นกันที่ไหนเหรอ เบสบอลเนี่ยเขาต้องที่เกาหลีญี่ปุ่น อเมริกา
ค่ะ
ใช่ไหม พกทำไมไม้เบสบอล ไหน นี่เรื่องอะไรเนี่ย ไปได้ถึงขนาดนั้นนะ อ่ะ หวังว่าถ้าดูอยู่หายโกรธนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะไปกวนอะไรเลย มันเป็นรถเลนนั้น
ค่ะ
ไปต่อ